สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะอันนี้กัน เปิดพอร์ตเมล็ดยิมด่างนะครับ ซึ่งเพาะไปเมื่อเดือนกรกฎาคมอันนี้เดือนมิถุนา ก็อันนี้ตอนนี้พฤศจิกาเนาะก็ประมาณ 5 เดือน 6 เดือนเนาะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับว่ามันต้นขนาดไหนแล้ว แล้วก็มีความด่างมากแค่ไหนนะครับ อันนี้ของเดือนกรกฎานะครับ เพาะไว้เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมแกะดูกันดีกว่าว่ามันขนาดไหนแล้ว เดี๋ยวดูความด่างนะครับ ว่ามันมีด่างเยอะไหม ตอนแยกนี่ปวดหลังแน่เลยอ่ะโอ้โหก็มีด่างเยอะอยู่นะ เนี่ย นี่เนี่ยมีด่างเยอะอยู่ พอนี้แน่นมากเลย คือตอนแยกนี่โอ้โหปวดหลังแน่เลยเนี่ยมีด่างเยอะอยู่ครับ มีโอเคอยู่นะ เป็นเขียวก็เยอะด่างก็เยอะแต่ว่าเอาไปลุ้นได้นะครับ ว่ามันโตขึ้นมันจะได้ด่างมากแค่ไหนเนาะอันนี้5 เดือน6 เดือนก็ปิดต่อสักหน่อยดีกว่า สักประมาณ7 เดือน8 เดือนเดี๋ยวค่อยเปิดอีกครั้งหนึ่งจริงๆก็เปิดได้แล้วนะครับ <coughs> ดูพอร์ตนี้ยังไม่เปิดนะครับ เพราะว่าขนาดยังไม่ได้ แต่มันก็มีบางต้นนะที่ขนาดได้ นี่เพราะเดือนมิถุนาทำไมโตช้ากว่า ดูดีกว่า <coughs> นี่นะครับ ก็มีด่างอยู่นะครับ มีด่างอยู่ ปิดไว้ก่อน มันจะมีบางพอร์ตที่สามารถเปิดทิ้งไปได้แล้วนะ ต้องดูเรื่อยๆอันนี้ก็เยอะ อันนี้ก็เยอะ อันนี้ดีกว่า อันนี้เพาะไว้เดือนกรกฎาเหมือนกัน วันที่2 กรกฎานะครับ แต่อันนี้ต้นใหญ่มาก แกะได้เลยนะต้นเนี้ย อันนี้เดี๋ยวเปิดไว้เลยดีกว่า เพราะว่ามันโตละ นี่มีด่าง <laughs> ต้นสองต้นก็เอาละ ไม่มีด่างต้นนี้กับต้นนี้ นอกนั้นก็ต้องลุ้นกันต่อนะครับ อันนี้เดี๋ยวเปิดไว้เลย อันนี้เป็นแอสโตรนะครับ แอสโตรแกะดู มีหน้าสวยอยู่ ต้นเดียว มีหน้าสวยอยู่ต้นเดียว แล้วก็เดี๋ยวเราไว้ลุ้นตอนโตนะว่ามันจะ ประมาณไหน สวยต้นนี้ต้นเดียว ต้นนี้ ต้นนี้ ปิดต่อ ไว้อีกนิดนึง อันนี้เป็นเรนโบว์นะครับ เรนโบว์ เพาะไว้เมื่อวันที่ 26 เดือนอะไร เดือน 7 26 กรกฎาคม ก็ยังโตไม่มาก ประมาณนี้ โตเร็วอยู่นะ เดี๋ยวค่อยแกะ เดี๋ยวแกะยิมดีกว่า พอร์ตนี้ นะครับ เพาะไว้เดือนมิถุนายนนะครับ 20 มิถุนาอันนี้แกะได้แล้ว ต้นขนาดโตแล้ว อันนี้โอเค อันนี้ดีมาก เนี่ยเมล็ดที่ขายไปเนี่ย ก็ให้ด่างดีอยู่นะครับ คือมันไม่ได้ด่างสวย แต่มันก็ด่างอ่ะ ยิมโนด่างนะครับ อันนี้เดี๋ยวเปิดไว้เลย ด่างโอเคนะ ดีงาม <laughs> อันนี้ 5 เดือน เดี๋ยวไว้ก่อน ไว้อย่างนี้แหละ ตั้งไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยเอาแท็กมาปัก ที่ดูๆก็เปิดไว้ได้ เปิดไว้ได้ไม่กี่พอร์ต แต่เดี๋ยวอาจจะเริ่มเปิดไว้บ้างแล้วแหละ บางพอร์ตก็เปิดได้แล้วแต่ยังไม่รีบนะครับ เดี๋ยวให้ดูอันนี้ <laughs> อันนี้คือเมล็ดที่ซื้อมาแพงมาก แต่ว่ามันไม่งอกอะ เพราะยิมโนด่างแต่ได้เฟิร์น <laughs> เนี่ยได้พวกมอสต่างๆ พวกเฟิร์น นี่ได้ด่างมาต้นเดียวนี่ตรงนี้ต้นหนึ่งแล้วก็ตรงนี้อีกต้นหนึ่ง งอกแค่2ต้น นอกเหลือแค่นี้ ที่เหลือก็ปลูกเฟิร์นไป สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย น่ารัก ปล่อยไว้เงี้ย ส่วนใหญ่เมล็ดซื้อไม่ค่อยงอกไม่รู้มันเป็นไร เก็บไว้นานมั้ง มี อันนี้เมล็ดเซมเพอร์วิวีนะครับเซมเพอร์วิวี นี่งอกเต็มเลย เดี๋ยวต้องโรยค้ำต้นให้เขาหน่อย ต้นมันจะยาวๆนิดนึงช่วงแรกๆนะเหมือนขนนกอย่างเงี้ย พวกแมมมันจะออก มัน จะขึ้นเป็นต้นอ่อนอะที่มันแบบยาวๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะไปหดทีหลังนะครับ ก็ไว้หลวมๆนี้ มีอีกไหมเนาะ ให้ด่างดีอยู่นะหลายๆพอร์ตนี่อันนี้ก็แกะได้แล้ว อันนี้จะแกะเลย อันนี้เพาะเมื่อเดือนกรกฎานะครับ อันนี้เดี๋ยวเปิดไว้ได้เลย มีด่างนิดหน่อยแต่ก็ไปลุ้นตอนโตอีกทีนึงว่า ด่างโอเคไหมเนาะ ว่ามันจะมีไหม ก็จะมีอันนี้เพาะไว้เดือนมิถุนาเหมือนกัน มิถุนา อันนี้โอเคอยู่ อันนี้ด่างโอเคอยู่นะ เดี๋ยวเก็บ ไว้ลุ้นต่อ มีด่างเยอะ อันนี้เปิดได้เลยนะครับเปิดทิ้งไว้ได้เลย ทิ้งไว้อย่างนี้ ปิดฝาไว้เบาๆเดี๋ยวเอาป้ายแท็กมาติดนะครับ นอกนั้นยังเปิดไม่ค่อยได้นะครับ โอเคเนาะมาลุ้นกันแค่นี้เดี๋ยวมาดูกันว่า ปีหน้าเราจะมีไม้เมล็ดยิมด่างที่สวยๆบ้างไหมนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรอ้อเดี๋ยว มีเมล็ดมีขนนกพวกแมมต่างๆที่เพาะไว้ นี่ พอร์ตละ1ฝักที่เพาะไว้ก็งอกดีเหมือนกันครับนี่จะเป็นขนนกที่บ้านนะครับนี่ เพาะไว้เต็มเลย <laughs> ส่วนใหญ่เวลาลูกค้ามาจะขอซื้อเป็นพอร์ตอย่างนี้ไป แต่ต้องมาหิ้วเอง <laughs> มาแบกมาขนไปเองเพราะว่าไม่ส่งไปรษณีย์ส่งยากก็จะขายยกพอร์ตไปอะไรเงี้ย เขาก็ไปปลูกของเขาเอง เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ให้ดูแค่นี้นะครับไม่มีสาระอะไรมากมาย อ๋อมีคนถามว่าวิธีเลี้ยง ไม้เมล็ดตั้งแต่เล็กๆอย่างเงี้ยเลี้ยงไงก็คือ ต้องประคองแสงประคองอุณหภูมิให้มันคงที่ให้ได้มากที่สุด จะทำให้มันโตเร็วนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง การที่แบบว่า มันจะเน่าตายไปอะไรเงี้ย แล้วก็ดินเวลาปลูกต้องใช้ดินที่มันสะอาดนิดนึงมันก็จะไม่ค่อยมีเชื้อราอะไรครับ หรือถ้าบางคนกลัวก็มีคนบอกว่าให้ลองขยับกระปุกอย่างเงี้ยครับทุกวัน เวลาเราเดินมาก็ให้ขยับขยับหรือไปเคาะๆอย่างเงี้ย มันจะทำไม่ให้เป็นเชื้อรานะครับ เห็นมีคนบอกมาแบบนี้นะ แต่ก็ลองทำดูมันก็ไม่เป็นจริง แต่บางคนก็ใส่ยากันเชื้อราได้ครับ ก็ประมาณนั้น แล้วก็สังเกตดูว่าถ้าเกิดพอร์ตไหนที่มันมีความชื้นเยอะๆแดดแรงๆ แสดงว่า เดี๋ยวมันจะเป็นตะไคร่ให้ลดแสงลงนิดนึงเนาะ โอเค บ๊ายบาย ไปจริงๆแล้ว สวัสดีครับ